คิดเรื่องอยู่วันนี้ครับ เราพาทุกคนมาดูโครงการบ้านเดี่ยวที่เขาออกแบบบ้านมาให้มี คอร์ทยาร์ดอยู่กลางบ้านแบบนี้นะ ให้เรามานั่งเล่นพักผ่อน และชมวิวสวนข้างบ้านของเราได้ครับ รวมถึงยังอยู่บนพื้นที่ดินขนาดใหญ่ 100 ตารางวาขึ้นไปทุกหลังเลยครับ
และที่นี่นะครับยังมีอาคารคลับเฮาส์ที่เราสามารถทำกิจกรรมครอบครัวได้หลากหลาย มีสวนหย่อมขนาดใหญ่ถึง 2 สวนด้วยกันนะครับ และมีการตกแต่งผืนน้ำที่บรรยากาศดูร่มรื่นแบบนี้ ทั้งหมดเนื้อที่รวมกว่า 6 ไร่ กับโครงการ CHAIYAPRUEK เพชรเกษม 69 จาก Land and House ครับ
ที่ตั้งของโครงการนี้เขาจะอยู่ติดกับถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งใต้นะโดยจะอยู่ระหว่างซอยเพชรเกษม 69 กับซอยเพชรเกษม 81 ครับ ตำแหน่งตรงนี้เนี่ยสามารถไปถนนหลักสำคัญรอบๆได้ทั้งถนนเพชรเกษม ถนนเอกชัย แล้วก็วงแหวนรอบนอกกาญจนาภิเษกความอุดมสมบูรณ์ใกล้ๆนะครับจะอยู่บริเวณซอยเพชรเกษม 69 กับบริเวณซอยเพชรเกษม 81 เนี่ยแหละครับที่จะมีทั้งร้านค้ามินิมาร์ทปั๊มน้ำมันตลาดสดและ community mall อย่าง Victoria Garden ส่วนใครจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตหรือห้างสรรพสินค้าก็ต้องออกไปบนถนนหลักอย่างเส้นเพชรเกษม ซึ่งก็จะมีตัวเลือกอยู่เยอะพอสมควรเลยครับ
ขนาดที่ดินของโครงการนี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 94 ไร่ มีจำนวนยูนิตพักอาศัยทั้งหมด 220 ยูนิตด้วยกัน โดยบ้านของที่นี่จะเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น มีให้เลือก 2 แบบครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 10 ล้านบาท เดี๋ยววันนี้พวกเรา 2 คนจะพาไปดูบ้านกันทั้ง 2 แบบเลยครับ
บ้านตัวอย่างหลังแรกที่จะพาทุกคนมาดูครับ เป็นหลังใหญ่สุดของโครงการนี้ที่ชื่อว่า Gracious ลักษณะคือเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น บนพื้นที่ดินเริ่มต้น 110 ตารางวา พื้นที่ใช้สอย 275 ตารางเมตรนะครับ ฟังก์ชันคือ 4 ห้องนอน 5 ห้องน้ำ 1 ห้องพักผ่อนแม่บ้าน แล้วก็ 3 ที่จอดรถ รูปแบบของสไตล์การออกแบบบ้านที่นี่นะ จะใช้ชื่อว่า Florida Cape Dutch สไตล์เนี้ยนะครับเขาจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากบ้านที่อยู่แถบชานเมืองท่ามกลางธรรมชาติในยุโรป ภาษาหน้าบ้านเนี่ยเราจะเห็นความเป็นหน้าจั่วนะครับ มีการตกแต่งด้วยปล่องไฟนะครับ
มีปล่องไฟด้วยนะ
ใช่ แล้วก็หน้าต่างในบางจุดก็จะเป็นหน้าต่างทรงโค้ง มีการใส่ลูกฟักที่ตีตารางมาให้ แล้วก็ผนังนะครับในหลาย ๆ จุดเลยเนี่ยเขาจะทำเป็นผนังที่ cladding ด้วยวัสดุที่เป็นลวดลายอิฐอะนะครับเพื่อให้เพิ่ม detail รายละเอียดของตัวบ้านให้ดูมีมิติมากขึ้น ส่วนโทนสีเนี่ยก็จะเป็นโทนสีที่ดูสะอาดตานะ เน้นเป็นโทนสีขาว
ครับผม
สีเทาอ่อน สีน้ำตาลอ่อนๆ เป็นหลักเลย ส่วนระบบการก่อสร้างของบ้านที่นี่จะเป็นระบบผนังคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ
ครับผมส่วนทางเข้าบ้านนะครับเขาจะมีประตูมาให้ 2 ชุด ชุดแรกเนี่ยสำหรับคนเดินเข้าออกฝั่งนี้ฮะ
น่ารักเลย เป็นประตูโค้ง
ก็มีความเป็นโค้งๆมนๆแล้วก็มีการทำผนังเนี่ยเพิ่มพรางสายตาตำแหน่งตรงนี้มาให้ด้วย ส่วนอีกประตูหนึ่งก็สำหรับรถยนต์เข้าออก อันนี้จะใส่มาเป็นประตูแบบรั้วเหล็กรางเลื่อน แล้วก็จะเป็นสีขาวสอดคล้องไปกับโทนสีหลักๆของตัวบ้านด้วยนะครับแล้วก็ตรงประตูตรงเนี้ยทางโครงการเขาเตรียมบล็อกไฟไว้ให้เผื่อเจ้าของบ้านท่านไหนอนาคตอยากจะไปติดตั้งมอเตอร์
ครับ ใช่
เพื่อทำเป็นประตูรั้วอัตโนมัติก็ได้
ครับ
ทำได้ไม่ยากด้วยนะฮะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นช่องที่เราสามารถใส่จดหมายใส่พัสดุไซส์กลางๆได้หรือว่าทิ้งขยะจากด้านในตัวบ้าน
ครับ
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่มาเก็บจากด้านนอกทำให้แบบดูสะอาดเรียบร้อยนะฮะส่วนด้านในตัวบ้าน พื้นที่จอดรถเก้งเป็นคอนกรีตขัดเรียบทั้งหมดเลยแต่ว่าโครงสร้างแยกออกเป็น
อ๋อ
2 โครงสร้างด้วยกัน
ครับ
โครงสร้างที่ 1 ก็คือจุดที่ผมยืนอยู่เนี้ยเป็นโซนกลางแจ้ง
ครับ
อันนี้จะเป็นโครงการลงเข็มสั้นไว้ให้ลึก 4 เมตรนะครับแต่ว่าถ้าตัดเข้ามาด้านในตรงนี้จะมีจอยทำให้เห็นเป็นแนวระยะและ
อืม แยกโครงสร้างกัน
ด้านในตรงนี้จะเป็น on beam ที่เป็นเข็มเดียวกับตัวบ้านเลยนะแล้วก็ชายคาค่อนข้างลึกพอสมควรผมว่าอันเนี้ยเวลาเราจอดรถอ่ะไม่ต้องไปต่อเติมหลังคาเพิ่มเติมก็สามารถบังแดดบังฝนได้แล้ว
อืม ครับ อืม
บ้านหลังนี้จอดรถได้ 3 คันอย่างที่เก้งบอกไปเรียงหน้ากระดานกันเลยนะครับแล้วก็โหลดไฟของบ้านในโครงการเนี่ยจะเป็นไฟบ้าน
อืม
3 เฟส
ครับ
โหลด 30/100 ทั้ง 2 แบบเลยนะฮะ
มา
ตรงบริเวณโรงรถมีตรงนั้นด้วย
อันนี้คือ
คือทางโครงการอ่ะ
เดินระบบไฟมาเหรอฮะ
เขาเตรียมระบบไฟไว้ให้เผื่อเจ้าของบ้านท่านไหนอ่ะมีรถ EV เนาะ
ครับ
อยากจะไปติด wall charge ตำแหน่งตรงนี้ติดตรงนี้ได้เลย แล้วเวลาที่เจ้าของบ้านชาร์จรถเสร็จนะครับเราก็สามารถสับคัทเอาท์เบรกเกอร์จากตรงจุดนี้ได้เลยนะก็สะดวกสบายดี
อืม อืมตรงนี้ได้เลยอืม
บ้านหลังนี้อย่างที่เก้งบอกไปว่าที่ดินเริ่มต้น 111 ตารางวา ใหญ่มากๆเลยนะ
อืม
แล้วก็ทางโครงการมีการจัดสวนรอบบ้านมาตรฐานมาให้นะ มีปูสนามหญ้ารอบบ้านไว้ให้เลย อย่างแผ่นทางเดินตรงเนี้ยก็เตรียมมาให้ด้วย
อืม คือที่เราเห็นเนี่ยเป็นของบ้านมาตรฐานอยู่แล้วคือได้แบบนี้เลยนะฮะ
ใช่ ได้แบบนี้เลย ไม้พุ่มเตี้ยไม้ดอกไม้แนวรั้วไม้ยืนต้นตามไซส์ที่ดินของตัวบ้านนะครับ
อ่า ครับ
แล้วก็ประตูทางเข้าบ้านอยู่ตรงนี้
ตรงนี้
ตรงนี้จะเป็นตำแหน่งที่เป็นเฉลียงอ่ะที่อยู่ในร่มและ
โอ้ ครับ
เป็นพื้นที่โปร่งๆด้วยนะ
โอ
ก็จะเป็นจุดที่เตรียมก่อนจะเข้าบ้าน
้
อาจจะใส่เก้าอี้สักตัวเป็นจุดที่ถอดใส่รองเท้าตรงนี้ก็ได้นะฮะ
ครับผม
ประตูทางเข้าบ้านอันนี้ยังเป็นประตูแบบเดิมที่เราคุ้นชินกัน Lixil by Tostem นะครับสามารถเปิดได้ค่อนข้างง่าย
ครับ อืม
แล้วก็ล็อกได้หลายชั้นด้วย
ใช่
ด้านในบ้านตัวอย่างจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ
ไปครับ ก่อนที่จะไปดูภายในบ้านตัวอย่างนะครับ ขอฝาก Channel Think of Living เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจเกี่ยวกับบ้าน
ครับผม
อาจจะกำลังซื้อบ้านหรือว่าอยากจะหาแรงบันดาลใจต่างๆเกี่ยวกับบ้านนะครับ Channel ของเราเนี่ยจะมีการอัพคลิปวิดีโอเกี่ยวกับการรีวิวบ้านโครงการใหม่ๆทุกๆสัปดาห์เลยนะครับจะได้ไม่พลาดโครงการดีๆที่สักวันหนึ่งอาจจะเป็นบ้านของคุณในอนาคตก็ได้นะฮะเอาละครับมาพูดถึงบ้านหลังนี้กันนะครับ
ใช่ ครับผม
ระบบรักษาความปลอดภัยก่อนเลยนะครับที่เขาให้มาพร้อมกับตัวบ้านเนี่ยก็คือ magnetic sensor หรือว่าสัญญาณกันขโมย
ใช่
อันนี้ติดตั้งให้ทั้งชั้น 1 แล้วก็ชั้น 2 เลย
ครับ
แล้วก็จะมีระบบเกี่ยวกับคุณภาพอากาศภายในบ้านด้วยที่ชื่อว่า
ใช่
Air Plus Square นะครับระบบนี้นะครับเขาจะเป็นการเติมอากาศจากภายนอกเนี่ยเข้ามาภายในบ้าน ผ่านแผ่นกรองฝุ่น PM 2.5 แล้วก็จะมีการระบายอากาศเก่าภายในบ้านเนี่ยออกไปภายนอกด้วย เพื่อให้อากาศในบ้านของเราเนี่ยมีการระบายแล้วก็ถ่ายเทได้ดี แม้ว่าเราจะปิดประตูหน้าต่างอยู่ก็ตามนะครับ
ครับผม
ฟังก์ชันแรกที่เปิดประตูเข้ามาแล้วเจอก่อนเนี่ยอันนี้จะเป็น
ฟอเย่
foyer นะครับเป็นพื้นที่ก่อนที่จะแจกไปยังฟังก์ชันอื่น ๆ ที่เป็นฟังก์ชันหลักภายในบ้านก็เป็นพื้นที่เตรียมตัว
แล้วเราสามารถ วางตู้รองเท้าตรงนี้ได้ด้วย
นั่งใส่รองเท้าถอดรองเท้าตรงนี้ เก็บรองเท้าภายในนี้ได้ อันนี้ก็เป็นไอเดียที่ดี ความสูงพื้นถึงฝ้าตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ 2.75 เมตร อันนี้คือความสูงมาตรฐานที่ชั้น 1 แต่จะมีจุดหนึ่งที่สูงเป็นพิเศษ
ครับ
นี่ข้างๆกันเลย
ด้านข้างกัน
ตรงนี้พื้นถึงฝ้าครับอยู่ที่ 5.84 เมตร อันนี้ความสูงเนี่ยไปจนถึงฝ้าเพดานที่ชั้น 2 นะครับ แล้วก็บรรยากาศตรงนี้ก็คือจะรวมไปกับโถงบันไดด้วย
ครับ
เราไปหา chandelier โคมไฟสวยๆ ตกแต่งได้เลย พื้นที่ตรงนี้เนี่ยจะไม่ใช่แค่มุมทำงานเล็กๆ ฝั่งหน้าบ้านแล้ว แต่เขาจะยื่นพื้นที่ออกไปเป็นเหมือน bay window ตรงนี้
ลึกเหมือนกันนะเนี่ย
ให้วางโต๊ะทำงานเก้าอี้ตัวใหญ่ ๆ ได้นะครับ หรือพี่ปั้นอาจจะทำเป็นเหมือนมุมรับรองแขกเล็ก ๆ ฝั่งหน้าบ้านตรงนี้ก็ได้
ถ้าทำเป็นโต๊ะทำงานที่ว่าตรงเนี้ยฝั่งเนี้ยเราทำเป็นพวกตู้เก็บเอกสารเพิ่มเติมได้เยอะแยะเลยนะ
อืม ใช่ แล้วก็ด้านหลังนะเผื่ออยากจะพักสายตาเนี่ยมองออกไปก็จะเห็นแบบสวนหน้าบ้านของเรา
ครับผมเดี๋ยว
ถัดเข้ามาดูฝั่งด้านในบ้างไหมอันเนี้ยเป็น่โซนหน้าบ้านนะครับ
ใช
จะเห็นว่าเรายังไม่ได้เห็นพื้นที่ใช้งานหลักๆ แบบที่เป็นมุมพักผ่อนเลยนะ จะอยู่ด้านในนะครับ
ด้านในอ่ะมันจะเป็นพื้นที่ที่เป็นหัวใจสำคัญของบ้านเลยก็คือพื้นที่พักผ่อน
อ่า อืม
living กับ dining ตำแหน่งอ่ะพอเขาดันมาอยู่ฝั่งด้านหลังบ้านอ่ะมันจะได้ความเป็นส่วนตัวมากๆคือตรงนี้ถ้าเรามองจากด้านนอกออกไปนะครับหรือว่าใครเดินผ่านด้านหน้าบ้านขับรถผ่านไปผ่านมา
ครับ
มองไม่เห็นในโซนนี้เลย
อืม อืม ใช่
ทำให้สมาชิกในบ้านก็จะได้ความเป็นส่วนตัวเนาะแล้วก็สเปซที่เขาเตรียมไว้ให้เนี่ยผมว่าตรงนี้มาอยู่ด้วยกันประมาณ
อืม
5-6 คนได้รวมไปถึงไซส์โต๊ะกินข้าวด้วยวางเป็นโต๊ะ6ที่นั่งแบบรวมๆได้
ได้ ใช่ ผมว่าพอรวมกันแบบเนี้ยแบบครอบครัวใหญ่ๆมาอยู่รวมกันบางทีวันรวมญาติอะไรเงี้ยอยู่ตรงพื้นที่ตรงเนี้ยรวมกันได้เลยยังมีปฏิสัมพันธ์กันได้
รวมๆกัน2ฟังก์ชันน่าจะ10คนได้นะ
ใช่เออ
แล้วที่สำคัญพอมาอยู่ฝั่งด้านหลังบ้านอ่ะบางทีอาจจะกังวลว่ามันจะมืดหรือเปล่า
อืม
แนวฝั่งนี้เป็นแนวช่องแสงขนาดใหญ่ที่อยู่ฝั่งด้านหลังบ้านเลยเป็นประตูที่สามารถเปิดไปเชื่อมโยงฝั่งด้านหลังบ้านได้
ใช่ ครับ
และพื้นที่ฝั่งด้านหลังบ้านนะทุกคนมันจะเป็นสเปซที่แบบไม่ได้ชิดตามกฎหมายกฎหมายคือจากผนังบ้านต้อง2เมตรใช่ไหมอันนี้มันจะประมาณสัก2เมตรกว่าๆนะครับไอเดียบ้านตัวอย่างวางบ้านน้องหมาไว้ให้ดูหรือเราจะมาปลูกผักสวนครัวตรงนี้ก็ได้
2 เมตร อืม อ๋อ คือจัดสวนจริงจังขึ้นได้อะเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ขึ้นดูร่มรื่นขึ้นได้
ใช่ หรือถ้าใครอยากได้ display สวยๆเวลานั่งเล่นหรือกินข้าวคุณก็ไปตกแต่งเป็นมุมน้ำตกเล็กๆบ่อปลาพื้นที่ด้านหลังก็ได้นะครับ
อืม ครับผม
แล้วก็บ้านหลังนี้จะมีไฮไลท์อย่างหนึ่งก็คือ courtyard กลางบ้าน
อ่า
กลางบ้านเขาอยู่ตรงนี้นะฮะ
ผมนึกว่าไฮไลท์หลังบ้านแล้วนะยังมีกลางบ้านอีก
ใช่คือ courtyard อ่ะสำคัญมากบางทีเราอยู่ในบ้านที่เป็นห้องแอร์ทั้งวันใช่ไหมเราอยากจะปรับเปลี่ยนไปพื้นที่ outdoor บ้างแต่ว่าก็ยังไม่ได้อยากโดนแดดขนาดนั้น
<laughs> อืม อืม คือยังอยากออกมาใช้ชีวิตได้วางเฟอร์นิเจอร์ได้คือไม่ให้โดนแดดโดนฝนนะตรงนี้ก็ยังอยู่ภายใต้ชายคา
ครับ อยู่ภายใต้ชายคาขนาดใหญ่แฮะ
พัดลมได้ไหมฮะ
พัดลมได้ด้วยอันนี้ทางโครงการเตรียมไว้ให้พื้นที่เราอยู่ตรงนี้ที่ปูกระเบื้องอ่ะก็เป็นโครงสร้างเข็มเดียวกับตัวบ้านด้วยนะครับแล้วก็มีการพรางสายตาจากฝั่งด้านหน้าบ้านไว้ให้แต่ว่า
<laughs> ได้ด้วยนะ อ่า อืม
แสงกับลมอ่ะยังลอดผ่านได้แล้วถ้าเราวางโต๊ะแบบบ้านตัวอย่างแบบนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งให้เราเปลี่ยนบรรยากาศมากินข้าวด้านนอกบ้านได้
อืม อ่าใช่กินข้าวด้านนอกไม่ใช่ไปกินข้างนอก <laughs> แบบที่อื่นนะแต่คือกินบ้านเราเนี่ยแหละแต่เปลี่ยนบรรยากาศมาอยู่
กินบ้านเรานี่
semi outdoor แบบนี้แล้ว
ใช่และที่สำคัญคือวิวอ่ะเนาะพาทุกคนมาดูกัน
นี่คือไม่ใช่แค่วิวที่บ้านเดินไปได้เลยไปสวนข้างบ้านของเรา
เดินไปเลย
คือนั่งแล้วก็มองสวนหรือจะอยากเดินมาวิ่งเล่นในสวนก็เชื่อมโยงกันได้
ใช่ คือคอนเซปต์ของ CHAIYAPRUEK ที่เนี่ยเขาเน้นเรื่องของที่ดินใหญ่ด้วย
อืม
เริ่มอย่างที่เก้งบอกไปคือ 111 วาขึ้นไป แต่ว่าบ้านตัวอย่างหลังนี้อาจจะที่ดินไซส์เยอะหน่อย
ครับ อืม
ถ้าใครต้องการพื้นที่ดินด้านข้างบ้านเยอะๆแบบนี้ก็ลองมาดูแปลงของผังโครงการได้ว่ามีแปลงไหนที่เหมาะสมกับความต้องการเราหรือเปล่าครับ
อืม ครับผมแล้วก็จะมีห้องนอนชั้นล่างที่เขาวางไว้อะใกล้กับสวนตรงนี้เลยคือด้านนี้
คือตรงนี้เลย
คือเราสามารถเปิดประตูจากห้องนอนอะออกมาเชื่อมโยงสวนได้ห้องนอนห้องนี้ครับจะมีประตูทางเข้าอยู่2จุดคืออันนี้จุดหนึ่งแล้วก็เดินเข้าจากภายในบ้านก็ได้อีกจุดหนึ่งบรรยากาศในห้องนะครับบ้านตัวอย่างเขาจัดเป็นเหมือนห้อง
อืม
home theater เนาะวางเหมือน
ใช่
sofa bed สักตัวหนึ่งแล้วก็แบบเอาไว้นั่งดูทีวีพักผ่อนแบบเป็นส่วนตัวของคนในครอบครัวแต่ถ้าจะจัดเป็นห้องนอนก็สามารถทำได้นะผมว่าสามารถวางเตียงประมาณสัก5ฟุตได้ในห้องนี้
อืม อยู่2 คนได้
ใช่แล้วก็พื้นเนี่ยเขาจะให้เป็นพื้นลามิเนตก็เป็นลายไม้ดู homey ขึ้นรวมถึงจะมีห้องน้ำในตัวนะครับ
ครับ อืม
ห้องน้ำออกแบบมาให้ไม่มี step ด้วยนะครับก็คือพื้นจะเป็นระดับเดียวกันหมดเลยจะได้ไม่ต้องกลัวเรื่องการเดินสะดุดถ้าเป็นห้องนอนของผู้สูงอายุนะครับข้างในเนี่ยเขาก็จะมีการกั้นฉากกั้นกระจกให้เรียบร้อยเลยแล้วก็มีพื้นที่นั่งอาบน้ำให้ด้วยครับ
แล้วก็ไปดูอีกฝั่งหนึ่งของตัวบ้านกันบ้างไหมเดี๋ยวเราเดินคอสไปเลยนะฮะตัดพื้นที่
อ่ะไป
living area กับพื้นที่ dining นะครับอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเราจะเห็นอีก2ฟังก์ชันนะครับฟังก์ชันแรกก็คือห้องน้ำ
อืม
อันนี้เป็นห้องน้ำแบบ powder room นะหรือว่าไม่มีฟังก์ชันอาบน้ำนะสมาชิกในบ้านหรือว่าแขกมาก็มาใช้ห้องน้ำห้องนี้ได้นะครับแล้วก็ข้างๆกันเป็นครัวไทยซึ่งผมชอบที่เขาใส่ตัวกระจกบานนี้มากเลยอะ
อืม คือภาพจำของครัวที่แบบอยู่แยกออกมาเป็นผนังทึบๆอะไรเงี้ยไม่ใช่ละที่นี่จะแบบโปร่งๆมองเห็นกัน
มันทำให้ มุมมองมันเห็นกันเนาะแล้วก็แชร์แสงธรรมชาติกันได้ด้วยแล้วก็บรรยากาศของบ้านดูใหญ่ด้วยไปดูด้านในครัวนิดหนึ่งว่ามีอะไรมาให้บ้างนะฮะ
อืม ครับ อืม ก็คือมีประตูปิดอันนี้ทำให้เป็นครัวที่
อ๋อแยกกันกลิ่นได้
แยกกลิ่นควันอะไรไม่ฟุ้งกระจายนะฮะ
แล้วก็ที่เราเห็นชุดครัวเนี่ยคือทางโครงการมีเตรียมไว้ให้ด้วยก็คือเขาจะเตรียมตัวเคาน์เตอร์ครัวที่เป็นรูปตัว
อืม
U แบบนี้3ฝั่งเลย
อืม ครับ
วัสดุหน้าตาก็จะคล้ายๆแบบนี้เลยแต่ว่าในห้องครัวนะจะไม่ได้อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้ามานะอย่างเช่นพวกไมโครเวฟเครื่องซักผ้าตู้เย็น
อืม อืม หรือพ็อปต่างๆอะไรเงี้ยไม่ได้
เพราะก็ไม่ได้ด้วยนะฮะ
แต่ที่ได้คืออันนี้เตาอันนี้มีเตา
มีเตาแก๊สได้แล้วก็ที่ดูดควันได้นะฮะ
ครับ เราได้ไฟซ่อนแบบนี้ไหมพี่ปั้น
เราได้ไฟซ่อนหรือแบบนี้ด้วยซึ่งมันจะเป็นนี่ด้วยถ้าจำไม่ผิด นี่
นี่แบบว่า
บางทีเรากำลังหมักหมูอยู่
ไม่ต้องใช้มือไปสัมผัส
ใช่เป็นแบบไม่ต้องสัมผัสเป็นเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็ฝั่งด้านหลังเก้งเป็นตำแหน่งของอ่างล้างจาน
อ่าครับ ครับผม
ก็จะอยู่ใกล้ๆกับหน้าต่างเวลาที่เราล้างจานเสร็จจะมาผึ่งจานข้างๆเนี่ยมันก็สามารถช่วยฆ่าเชื้อได้ด้วยนะฮะ
ด้านบนก็ได้พื้นที่เก็บของแบบนี้เลยพร้อมหน้าบานนะฮะ
ใช่แล้วตำแหน่งตรงนี้ที่เขาวางเครื่องซักผ้าให้ดูเป็นไอเดียก็คือเราสามารถวางแบบนี้ได้นะแต่จะเป็นเครื่องซักผ้าฝาหน้านะแล้วก็ทำให้ตัวเครื่องซักผ้าไม่โดนแดดโดนฝนยืดอายุการใช้งานด้วยนะครับ
อืม อืม ครับผม
เปิดประตูออกไปด้านหลังก็จะเป็นโซนลานซักล้างและจะเป็นพื้นคอนกรีตแล้วก็จะมีการลงเสาเข็มสั้นลึก4
อืม
เมตรไว้ให้ด้วยครับนอกจากนี้นะครับบ้านหลังนี้ยังมีโซนของแม่บ้านด้วยอยู่ด้านนอกนี่แหละฝั่งมุมด้านหน้าบ้านเขาก็จะมีโซนห้องพักผ่อนกับห้องน้ำส่วนตัวของเขาครับ
โครงสร้างของบันไดบ้านที่นี่นะครับจะเป็นคอนกรีตเสริมเหล็กผสมก่ออิฐฉาบปูนบางส่วน วัสดุที่ใช้ปิดผิวครับจะเป็นพื้น SPC นะครับก็คือเป็นพื้นผิวลายไม้นะครับพื้นชนิดนี้สามารถจะกันน้ำกันปลวกได้ 100% เลยเพราะว่าองค์ประกอบหลักๆของเขาจะเป็นพลาสติกผสมกับผงหิน ลักษณะบันไดนะจะมีการทำราวกันตกเนี่ยให้ตลอดทั้งแนวแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็จะมีชานพักบางส่วนที่เป็นขั้นสามเหลี่ยมบ้าง อันนี้ก็อาจจะเดินด้วยความเคยชินระมัดระวังนิดนึงนะครับแต่อย่างที่บอกพอมีราวจับก็ค่อนข้างปลอดภัยอยู่แล้ว บรรยากาศตรงนี้จะดูสว่างเลยนะ เพราะว่าตรงนี้จะมีหน้าต่างตรงโถงบันไดอยู่ด้วย เป็นหน้าต่างที่เป็นบานกระทุ้งนะครับให้เราเปิดระบายอากาศได้นะครับ แต่บรรยากาศตรงนี้จริงๆเราก็สว่างอยู่แล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเป็นพื้นที่ที่รวมกับโถง double volume ตรงส่วนทำงานที่ชั้น1นะครับเรามองออกไปแล้วก็จะเห็นพื้นที่นั่งทำงาน เห็นช่องแสงฝั่งหน้าบ้าน ก็ถือว่าเป็นบันไดที่สวยเลยนะโอเคครับขึ้นมาที่ชั้น2ครับความสูงพื้นถึงฝ้าเพดานที่ชั้น2เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 2.6 เมตรนะครับแล้วก็วัสดุในการปูพื้นชั้น 2 จะเป็นพื้นลามิเนตนะครับหนา 8 มิลลิเมตรซึ่งถ้าเป็นบ้านมาตรฐานเนี่ยเราจะได้เป็นลายปกติธรรมดาจะไม่ได้เป็นก้างปลาแบบนี้นะฮะพี่ปั้นครับถึงคิวคุณแล้วครับ หยุดครับ
นี่หนักมาก
มาถึงคิว ทำอะไรอยู่
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกายนี่คือที่ออกกำลังกายชั้น2
เพราะว่า พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่อเนกประสงค์แล้วพอเห็นบ้านตัวอย่างเขาแต่งมาเป็นพื้นที่ออกกำลังกายมันรู้สึกแบบมันมีไฟหนักมากนี่
ครับ อ๋อเราอยากจะแบบออกกำลังกายขึ้นมาทันทีเลย
ข้างละ1 กิโล
ทำงานก่อนยังไงเล่าฟังหน่อย
<laughs> ครับผมทุกคนคือจริงๆแล้วเราไม่ต้องแต่งเป็นพื้นที่ออกกำลังกายก็ได้แต่ว่าแล้วแต่เจ้าของบ้านกับสมาชิกในครอบครัวคุยกันว่าอยากจะจัดเป็นพื้นที่นั่งเล่นอีกจุดหนึ่งเป็นมุมนั่งทำงานหรือจะเป็นมุมสอนการบ้านลูกๆอะไรตรงเนี้ยสเปซตรงเนี้ยใช้งานได้หมดเลย
อืม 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 วิวตรงนี้มองเห็นทางเข้าหน้าบ้านด้วย
ใช่ก็คือพื้นที่อเนกประสงค์ที่เก้งกำลังบอกอยู่ตรงนี้ว่า
สวยดีนะ ครับ
มันไม่ได้เป็นผนังที่อยู่ติดกับด้านนอกตัวบ้านแต่ฝั่งด้านหน้ามันจะมี
อืม
facade กันอีกชั้นหนึ่งฝั่งด้านข้างบันไดตรงนี้ก็จะมีผนังด้านข้างบ้านกันอีกชั้นหนึ่ง
อ๋อ เออไม่ร้อนนะ
ไม่ร้อนแล้วก็ได้ความเป็นส่วนตัวด้วยแล้วก็ที่ชั้น2นี้นะฮะจะมีห้องนอนทั้งหมด3ห้องนะเดี๋ยวพาไปดูห้องนอนลูกๆนิดนึงก่อนเริ่มจากฝั่งด้านหลังบ้านคือห้องนอนลูกฝั่งด้านหลังบ้านเนี่ยเขาจะมี2ห้องใช่ไหมครับทั้งคู่เป็นห้องมุมทั้งคู่เลยอย่างห้องเนี่ยจะเป็นห้องไซส์เริ่มต้นแต่เก้งเห็นไหมว่าเป็นไซส์ใหญ่แล้วนะ
ไม่โดนแดดตรงๆอืม อืม ครับ อืม อืม
ที่วางเตียง queen size ได้ปลายเตียงก็จะมีมุมที่ทำเป็นพื้นที่เก็บของโต๊ะอ่านหนังสือทำการบ้านแล้วก็จะมีพื้นที่ที่สามารถทำตู้เสื้อผ้า built-in แล้วก็มีห้องน้ำในตัวด้วย
อืม
ส่วนอีกห้องนึงอันนี้จะเป็นไซส์ที่ใหญ่ขึ้นแล้วจะเป็นห้องที่มี character แบบเหมือนจะเป็นหน้ากว้างนิดนึงนะ
ครับ
ช่องแสงหลักๆจะอยู่ฝั่งด้านหลังบ้านตรงนี้อันนี้วางเตียง queen size ได้แน่ๆอยู่แล้วก็จะเห็นว่ายังมี space ฝั่งด้านข้างซ้ายขวาเหลือนะตรงนี้วางเป็นเก้าอี้อ่านหนังสือก็ได้ตรงปลายเตียงก็จะเป็นมุมที่เก้งน่าชอบนะ
อืม
แบบ
นี่ไง
วางคอมส่วนตัว
วางคอมนั่นแหละ อืม
แบบทำการบ้านนั่งฟังเพลงตรงนี้ได้แล้วที่สำคัญโซนแต่งตัวแยกไปอยู่ตรงนู้นเลยนะฮะ
ครับ อ่า
เราสามารถ built-in แบบบ้านตัวอย่างได้นะก็จะได้ตู้เสื้อผ้าประมาณสัก4หน้าบานมีมุมโต๊ะเครื่องแป้งที่อยู่ใกล้ช่องแสงไซส์ใหญ่หน่อยนะครับแล้วก็เหมือนกันครับทั้งหมดเขาจะมีห้องน้ำในตัวให้เราสามารถใช้งานได้สะดวกสบายเช่นเดียวกันครับ
ครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ห้อง Master Bedroom แล้วนะครับ
ใช่ครับ
กล่องนี้
เอาก็อยู่อย่างนี้
นี่คือเดินเข้ามาเนี่ยเราเจอกับผนังพื้นนี้ก่อน ให้พอจะวางตู้เก็บของวางของโชว์หรือจะติดกระจกสักบานเอาไว้เช็คความเรียบร้อยก่อนออกจากห้องนอนได้นะฮะแล้วพอเดินเข้ามาตรงนี้ปุ๊บก็จะเป็นพื้นที่กว้างๆไว้วางเตียงนอนแล้ว
อ่า อืม ใช่ อ่า
นี่วางเตียง king size ได้สบายเลย
king size
จะเห็นว่าพื้นที่ข้างเตียงเหลือเยอะนะฝั่งซ้ายมือเนี่ยพี่ปั้นอาจจะหาโซฟาสักตัว
ครับ อืม
เอาไว้นอนอ่านหนังสือพักผ่อนข้างเตียง
อ่านหนังสือเนาะ
แล้วก็ช่องแสงส่วนใหญ่ก็จะอยู่ทางฝั่งหน้าบ้าน จะเห็นว่าเขาออกแบบมาให้มีช่องแสงขนาบเตียงทั้งสองข้างพอดีเลยดูสวยเลยนะครับ
อ่า ครับ
มาดูฝั่งปลายเตียงบ้าง
เอออันนี้พี่ชอบ
ฝั่งนี้โครงการจะบิว ผนังกระจกนะครับที่เป็นกระจกบาน
อ่ะ
fix เอาไว้ให้เลย กั้นสัดส่วนระหว่างเตียงนอนกับพื้นที่แต่งตัวตรงนี้
พื้นที่แต่งตัว
ซึ่งเราสามารถไปเพิ่มประตูบานเลื่อนก็ได้นะเผื่ออยากจะกั้นพื้นที่แอร์ไม่ให้ปะปนกันนะครับ
อืม อืม
ภายในเนี่ยวิวตู้เสื้อผ้าได้ตลอดทั้งแนวแบบนี้เลยก็เก็บได้ประมาณหนึ่งไปด้านขวามือของผมอ่ะจะมีช่องแสงขนาดใหญ่อีกจุดหนึ่งตรงนี้เหมาะกับการทำเป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะเพราะว่าใกล้กับแสงธรรมชาติจะได้แต่งหน้าแต่งตาเปิดรับแสงธรรมชาติได้นะฮะ
ครับ โต๊ะเครื่องแป้ง อ่ะ
แล้วก็อยู่ใกล้กับห้องน้ำภายในห้อง master bedroom ด้วย
ห้องน้ำด้วย
ภายในห้องน้ำเนี่ยพี่ปั้นเขาแยกส่วนแห้งส่วนเปียกไว้ให้เป็นมาตรฐานอยู่แล้ว
อืม ครับ
โถสุขภัณฑ์ up spec มาให้ด้วย นี่ตัวฝาครอบจะได้เป็นระบบอัตโนมัติของคอตโต้นะครับ
ครับผม
การฉากกั้นกระจกไว้ให้
อ่า
ส่วนอาบน้ำตรงนี้จะมีพื้นที่นั่งอาบน้ำแล้วก็ด้านนอกตรงนี้ครับนี่ผมชอบมาก
นั่งอาบด้วย
อันนี้เป็นระเบียงที่อยู่ภายในห้องน้ำของเราเอง
อ๋อ
พอเป็นระเบียงเนี่ยสิ่งที่ชอบมากอย่างแรกเลยคือ เราจะได้ช่องแสงขนาดใหญ่
อืม
ปกติในห้องน้ำอาจจะได้เป็นช่องแสงบานกระทุ้งเล็ก ๆ แต่เนี้ยจะได้เป็นบานประตูกระจกเลยทำให้บรรยากาศในห้องน้ำดูสว่างนะแล้วเรายังได้พื้นที่ใช้สอยภายนอกอ่ะอาจจะหาต้นไม้มาปลูกก็ได้
ถ้าเป็นพี่อ่ะพี่อยากจะตากผ้าขนหนู
เออแต่แบบเสื้อผ้าส่วนตัว
เพราะว่าตรงเนี้ยจริงๆแล้วเราตากผ้าขนหนูอ่ะคนภายนอกมองไม่เห็นเลยไม่โดนฝนด้วยเวลาฝนตกนะฮะ
ใช่ เอาแล้วพี่ไม่นุ่งผ้าขนหนูไปข้างนอกเหรอ
<laughs> ไม่ก็พอเราใช้เสร็จแล้วไง
อ๋อ ก็มาตากตรงนี้อืม
แล้วก็อาจจะข้างๆที่ตรงเนี้ยปลูกต้นไม้อย่างที่เก้งบอกว่าให้เพิ่มมุมมองพื้นที่สีเขียวให้มันดูแบบชุ่มชื่นหน่อยตรงนี้ยังได้เรื่องของลมกับแสงยังพอส่องผ่านมาในห้องน้ำด้วย
อืม อืม ใช่ แล้วก็ยังได้ความเป็นส่วนตัว เพราะว่าผนังเขาบิวขึ้นมาสูงเลยครับ
แต่สำหรับครอบครัวไหนนะฮะที่มองว่าเราไม่ได้ใช้ห้องเมดหรือพาแม่บ้านมาอยู่ด้วยนะครับเดี๋ยวผมพามาดูไซส์เริ่มต้นของโครงการนี้ที่ชื่อว่ากอรี่กันครับบ้านหลังนี้ที่ดินเริ่มตั้งแต่100ตารางวาขึ้นไปพื้นที่ใช้สอย227ตารางเมตรฟังก์ชันคือ4ห้องนอน5ห้องน้ำจอดรถได้3คันนะครับแล้วก็ฟังก์ชันของตัวบ้านเนี่ยเริ่มตั้งแต่ด้านหน้าบ้านก่อนของเขาจะมีพื้นที่เฉลี่ยงกับระเบียงด้านหน้าบ้านใหญ่หน่อยเผื่อว่าเราจะวางเป็นชุดโต๊ะเก้าอี้ที่ออกไปนั่งชมสวนด้านหน้าบ้านได้นะครับแล้วเข้ามาด้านในบ้าน character จะคล้ายๆกันก็คือมี welcome foyer เชื่อมต่อกับ working area ที่เป็น double volume ตรงนี้นะฮะก็สามารถมันเป็นมุมพื้นที่นั่งทำงานหรือว่ารับรองแขกชั่วคราวได้แล้วก็ไฮไลท์ที่สำคัญก็ยังคล้ายๆกันครับก็คือฝั่งด้านหลังบ้านที่เน้นความเป็นส่วนตัวก็จะจัดเป็นพื้นที่ living area เชื่อมโยงกับโซนกินข้าวขนาดใหญ่แบบนี้นะฮะได้ช่องแสงฝั่งด้านหลังบ้านเหมือนกันครับมีคอร์ทยาร์ดตรงกลางบ้านด้วยให้เราเปลี่ยนบรรยากาศไปทำกิจกรรมตรงกลางบ้านตรงนี้ได้มองวิวสวนด้านข้างบ้าน ยังคงมีห้องนอนชั้นล่างนะครับ ห้องนอนห้องเนี่ยก็เอาไว้รับรองแขกก็ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือมีห้องน้ำในตัวด้วย อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นห้องน้ำ powder room นะครับ แล้วก็จะมีชุดครัวไทยปิดแบบนี้มาให้ เขายังคงกั้นด้วยผนังกระจก แล้วก็มีอุปกรณ์ชุดครัวมาให้ครับ
ที่ชั้น2นะครับจะมี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำเหมือนบ้านหลังเมื่อกี้นี้เลย ห้องนอนลูกๆเนี่ยเขาจะอยู่ฝั่งหลังบ้านทั้ง 2 ห้อง มีห้องน้ำในตัวทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็ไซส์ใหญ่พอให้วางเตียง queen size ได้สบายนะครับ ส่วนอีกห้องหนึ่งก็คือห้อง master bedroom จะอยู่ฝั่งด้านหน้าบ้านตรงนี้ ก็เป็นห้องหน้ากว้างเลยครับ วางเตียง king size ได้เลย มีพื้นที่ข้างเตียงเหลือเยอะนะครับ แล้วก็จะมีมุมนี้ที่เป็นมุม walk-in closet ให้บิวตู้เสื้อผ้าได้อย่างเป็นสัดส่วน ตำแหน่งก็คือจะอยู่ด้านหน้าของห้องน้ำนะครับ ซึ่งภายในห้องน้ำห้อง master bedroom ก็คือจะแยกส่วนแห้งส่วนเปียกให้เรียบร้อย แล้วก็มีหน้าต่างสามารถเปิดระบายอากาศได้ครับ ถนนด้านหน้าโครงการที่ติดกับถนนใหญ่จะทำออกมากว้างถึง 22 เมตรเลยครับ แล้วก็ออกแบบซุ้มประตูมามีการจัดทัศนียภาพ ปลูกต้นไม้ทำผืนน้ำตกแต่งเอาไว้ร่มรื่นสวยงามเลยครับ บริเวณซุ้มประตูครับจะออกแบบมาให้มีอาคารบริการอยู่ด้านข้าง แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นป้อมรปภ.ดูแลความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง ประตูรั้วจะเป็นไม้กั้นกระดกที่แยกเลนลูกบ้านกับ visitor ชัดเจนครับ ลูกบ้านของที่นี่จะเข้าออกด้วยระบบจดจำป้ายทะเบียน มีกล้อง CCTV รวมทั้งหมด 21 จุดด้วยกัน และรั้วรอบโครงการจะทำเป็นรั้วทึบสูงประมาณ 3.6 เมตรครับ ผ่านซุ้มประตูด้านหน้าเข้ามานะครับ เราจะเจอกับถนนเมนของโครงการตรงนี้นะ
ใช่
ที่ตรงยาวเข้าไปด้านในประมาณ 600 เมตร แล้วก็จะไปเจอกับพื้นที่ดินส่วนใหญ่ที่อยู่โซนด้านใน
ครับ
โซนถนนเมนด้านหน้าตรงนี้ก็จะมีบ้านพักอาศัยอยู่ด้วย อันนี้ผมว่าเหมาะกับคนที่อยากอยู่ใกล้ๆกับทางเข้าออกโครงการ
อืม อาใช่
แล้วก็ อยากได้ถนนหน้าบ้านกว้างๆเพราะว่าถนนเมนตรงนี้กว้างประมาณ
ครับ
16 เมตรเลย
โอ้โฮ
แล้วก็บ้านส่วนใหญ่ในโซนนี้นะครับเขาจะหันหน้าออกมาทางถนนเมนนี่แหละ
อืม
แล้วฝั่งตรงข้ามอ่ะจะไม่มีเพื่อนบ้านเลยทำให้ได้มุมมองที่เป็นส่วนตัวด้วย เพราะว่าฝั่งตรงข้ามส่วนใหญ่เลยก็จะเป็นแนวรั้วของโครงการแล้วเขาจะปลูกต้นไม้ไว้ตลอดทั้งแนวเลย แล้วถัดจากโซนนี้เข้าไปครับก็จะไปเจอกับผืนที่ดินส่วนใหญ่ในโครงการที่บ้านส่วนใหญ่ตรงนั้นเนี่ยนะครับเขาจะหันหน้าบ้านไปทางทิศเหนือกับทิศใต้เป็นหลัก
ครับผม อา
แล้วก็อยู่ในโซนที่ใกล้กับพื้นที่ส่วนกลางหลักในโครงการด้วย ซึ่งต้องบอกเลยว่าที่นี่นะจัดส่วนกลางมาใหญ่แล้วก็ร่มรื่นมากเลย จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูของจริงกันเลยครับไปครับ
ไปครับ ทุกคนครับที่เนี่ยส่วนกลางของเขามีทั้งสวนหย่อมถึง2สวนนะ แล้วก็มีโซนอาคารคลับเฮาส์แล้วก็มีผืนน้ำที่มาตกแต่งบรรยากาศโครงการตรงเนี้ยทั้งหมดรวมกันกว่า 6 ไร่เลยอ่ะ
ครับใหญ่เลย
อย่างแรกเนี่ยผมขอพูดถึงผืนน้ำนี้ก่อนนะฮะผืนน้ำอันเนี้ยมันทำหน้าที่เป็น foreground เนาะเวลาที่ใครขับรถผ่านไปผ่านมาตรงเข้ามาจากโครงการมันจะเป็นฉากหน้าก่อน ส่วนฉากหลังก็จะเป็นโซนอาคารคลับเฮาส์นี่นะครับ
ครับ
ซึ่งข้อดีของการมีผืนน้ำมันเนี่ยก็คือความร่มรื่นนะฮะเวลาที่ลูกบ้านขับผ่านไปผ่านมามันจะดูสดชื่น รวมถึงโครงการเขาใส่น้ำพุนี้ไว้ด้วยเก้ง ถ้าเราเป็นลูกบ้านเรามาเดินตอนเย็นตอนนี้ก็จะได้ยินเสียงน้ำด้วย
ครับ
เวลาที่ลมพัดผ่านมาก็จะได้บรรยากาศลมเย็นๆด้วยนะครับ ถัดมาจากตัวผืนน้ำเนี่ยติดกันเลยเนี่ยก็จะเจอสระว่ายน้ำ ตัวสระว่ายน้ำของเขาเนี่ยจะทำเป็น step step นิดนึงนะ
ครับ
step แรกก็คือโซนสระเด็ก
อ๋อ
สระเด็กอันนี้ถ้าใครมีลูกเล็กน่าจะชอบพอสมควร เพราะว่าเขาใส่กิมมิคคือเจ้าปลาวาฬ3ตัว
มีแบบพ่อแม่ลูกน่ารักเลย
ใช่ แล้วก็ปลาวาฬก็พ่นน้ำปุ้ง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 ตัวนี้เอาไว้นะครับ ลูกๆมาเล่นก็น่าจะเกาะตัวปลาวาฬตัวนี้ทั้งวันเลย อีก step หนึ่งขึ้นไปก็คือตัวสระผู้ใหญ่ครับสระผู้ใหญ่ของเขาเนี่ยจะเป็น shape รูปทรง free form นิดนึง
ครับ
มีความคดๆเคี้ยวๆนิดนึงนะครับ แต่ว่าส่วนกว้างสุดคือประมาณ 10 เมตร ส่วนยาวสุดคือ 22 เมตร ก็เรียกว่าเป็นไซส์ที่ว่ายออกกำลังกายจริงจังได้แล้วล่ะ หรือว่าถ้าไม่ได้มาว่ายน้ำจริงจังนะครับเขาก็จะมีการแยกเป็นโซนจากุชิไว้ให้ ก็สามารถมานั่งนวดหลังผ่อนคลายได้นะครับ แล้วก็รอบๆสระนะครับ ก็จะมีการวาง pool bed กับชุดโต๊ะไว้ให้ ช่วงเวลาเย็นๆที่แดดร่มๆแล้วเนี่ย ก็สามารถมานั่งผ่อนคลายบริเวณรอบๆสระได้ด้วยครับ
จะเห็นได้ว่าอาคารคลับเฮาส์เขาว่าออกแบบมาให้โอบล้อมสระว่ายน้ำตรงนี้ไว้นะ จะมีอยู่ 3 อาคารด้วยกันนะครับ ฝั่งซ้ายสุดของเราเนี่ยจะเป็นอาคารหลักเลย อันนั้นเนี่ยด้านในจะมีล็อบบี้เอาไว้รับรองแขกได้
ครับ
มีห้อง co-working space นะครับเผื่อมานั่งพักผ่อนนั่งทำงานกันได้ ทั้ง 2 โซนเนี่ยจะมองออกมาเห็นวิวสระว่ายน้ำที่อยู่ด้านหน้าด้วย ถัดมาอาคารทางขวาสุดครับอันเนี้ยจะเป็นห้องฟิตเนสที่ถูกแยกออกมาเลย
ครับ
ภายในห้องเนี่ยก็จะมีเครื่องเล่นติดตั้งไว้ประมาณสัก 8-9 เครื่อง
ครับผม
แล้วก็มีช่องแสงโดยรอบเลยนะ บรรยากาศก็จะดูโปร่งโล่งดูสว่าง แล้วก็ตรงกลางจะเป็นอาคารของห้องน้ำก็มีห้องน้ำแยกชายหญิง มีห้องอาบน้ำรองรับเอาไว้ให้ แล้วก็มีห้องน้ำสำหรับผู้ที่ใช้วีลแชร์ด้วย
ครับผม
เราจะเห็นได้ว่าพอเขาแยกเป็น 3 อาคารนะพี่ปั้น มันจะมีพื้นที่ให้ลม flow ระหว่างอาคารเยอะ
ใช่
แล้วโครงการเขาก็มีการออกแบบพื้นที่ระหว่างอาคารตรงนั้นเนี่ยให้มีสวนนั่งเล่น หรือว่าใส่พวกไม้พุ่มไม้ยืนต้นต่างๆเนี่ยสอดแทรกเข้าไปด้วยบรรยากาศโดยร่มรื่นนะ
เออ พี่ชอบที่เขาเลือกต้นไม้อะที่มาลงตรงรอบๆอาคารคลับเฮาส์นะมันจะเป็นต้นไม้ที่มี shape form สวยนิดนึงอย่างเช่นพวกต้นหลิว
ครับ
หูกระจงสนฉัตร silver oak
สวนชาติ อ๋อ
เวลาที่อยู่รอบๆตรงนี้ก็จะเห็นต้นไม้ที่มันแบบมีลักษณะ character ชัดนิดนึงนะฮะ
แล้วความร่มรื่นตรงนี้นะยังถูกเชื่อมโยงมายังสวนที่อยู่รอบๆผืนน้ำตรงนี้ด้วยคือที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับผม
คือสวนอย่างที่ปั้นบอกไปว่ามี2จุด จุดหนึ่งเนี่ยจะอยู่โซนด้านในซึ่งเขากำลังก่อสร้างอยู่นะครับแต่จุดที่สร้างเสร็จแล้วคือสวนตรงพื้นที่ส่วนกลางหลักตรงนี้แหละเขาก็จะทำเป็นทางเดินนะครับต่อเนื่องกันไปนะครับก็เดินเล่นพักผ่อนชมผืนน้ำไปด้วยนะครับและภายในสวนเนี่ยจะเห็นว่าเขาปลูกต้นไม้กระจายกันไปเลยนะดูร่มรื่นเลยครับ
ส่วนยาวเนาะ
เอาละครับหลังจากเดินดูโครงการกันมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้ว
เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันหน่อยดีกว่าว่าแต่ละคนมีมุมมองเกี่ยวกับโครงการนี้ยังไงกันบ้างนะครับ
ได้ครับ
พี่ปั้นก่อนเลย
เริ่มจากผมก่อนเลยนะครับ
ครับ
ผมว่าคนที่เลือกโครงการนี้รู้สึกว่าน่าจะมีความต้องการเกี่ยวกับเรื่องของบ้านใส่ที่ดินใหญ่100 วาขึ้นไป
เพราะเขา100 กว่าตารางวาทุกหลังเลยอ่ะ
ใช่แต่ว่าบ้านเนี่ยยังคงมี concept ก็คือมี courtyard แล้วก็ได้ความเป็นส่วนตัวด้วยนะครับ ขอพูดถึงตัวทำเลนิดนึง เมื่อกี้ทำเลเราบอกไปตอนต้นแล้วว่าบ้านของโครงการเนี่ยเขาอยู่ในโซนภาษีเจริญหนองแขม บางแคบางบอนตรง area เนี่ยถือว่าใกล้หมดเลย แล้วก็ในโซนเนี่ยที่ผมบอกไปอ่ะเขาจะมีบ้านไซส์ที่ดินอยู่ 2 แบบ ก็คือเริ่มต้นตามกฎหมาย 50 ตารางวาขึ้นไป
50ตารางวา
กับเริ่มต้นตามกฎหมาย 100 ตารางวาขึ้นไป
อ่า
เพราะว่ามันจะอยู่ตาม
ตามผังอ่ะ
แนวเขตผังเมืองที่
ตามเขตผังสี
ทำ บ้านน่ะเริ่มต้นที่ดิน 2 แบบพอดีเลย แต่โครงการเนี่ยก็จะมีบ้านไซส์ที่ดิน
อืม
100 ตารางวาขึ้นไป เพราะฉะนั้นอ่ะผมว่าคนที่เลือกบ้านไซส์100 วาเขาน่าจะคิดอยู่แล้วล่ะว่าเขาอยากเอาที่ดินไปทำอะไร
อ่า
อย่างเช่น
จะสวนไหมชอบปลูกต้นไม้อย่างเงี้ยเหรอ
โครงการอ่ะเขาจัดสวนมาให้มาตรฐานอยู่แล้วนะแต่เมื่อกี้ลองไปเดินดูอีกสักรอบหนึ่งรู้สึกว่าเฮ้ย
อืม
space แบบข้างบ้านหน้าบ้านอ่ะมันทำได้หลากหลายมากเลยนะสำหรับใครที่เลี้ยงน้องหมาเนาะ
ครับ
มีที่น้องหมาวิ่งรอบบ้านเลยแบบสนุกมาก
อ๋อ
หรือเราจะจัดเป็นพื้นที่ส่วนหนึ่งอะทำเป็น playground สนามเด็กเล่นในบ้านส่วนตัวของเราก็ได้ทำเป็นสระว่ายน้ำที่แบบว่ายทวนน้ำในบ้านของเราก็ได้
อ๋อ อืม
คือมันทำอะไรได้หลากหลายมากๆนะฮะถ้าสำหรับใครที่เลือกบ้านไซส์100
ครับ
วาขึ้นไปนะครับ
อืมอืม
แล้วก็อย่างหนึ่งคือบ้านของโครงการเนี่ยเขาจะได้ courtyard ด้วย
ครับ
เราพาไปดูมาแล้ว courtyard อันเนี้ยรู้สึกว่ามันดีมากๆเลยนะ
อืม
บางทีเราอยู่ในห้องแอร์ทั้งวันเนี่ยแต่เราอยากจะเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง
ครับ
เรารู้แล้วว่าข้างนอกอ่ะแดดไม่ได้ร้อนมาก ฝุ่นไม่ได้เยอะมาก
อืม
อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศหยิบโน้ตบุ๊กสักตัวออกไปนั่งข้างนอกหรือชวนครอบครัวออกไปนั่งกินข้าวเนี่ยไอ้ courtyard ตัวเนี้ยก็สามารถออกไปใช้งานได้
ครับ อืม ผมว่าเป็นการออกแบบที่สอดคล้องไปกับบ้านที่ผืนที่ดินใหญ่ด้วย เพราะว่าพอเรามีสวนรอบบ้านของเราเยอะๆแล้วอะ
ครับ อืม
เราไม่ควรจะอยู่แค่ในบ้านแล้วมันควรจะมีพื้นที่แบบเนี้ยให้เราออกไปนั่งเล่นพักผ่อนแล้วก็เชื่อมโยงกับสวนรอบๆบ้านของเราได้ง่าย
ใช่ อืม
และในมุมของความเป็นส่วนตัวนะอย่างตรง courtyard เนี่ยก็เห็นได้ชัดเลยว่าเขาจะมีผนังผืนหนึ่งที่กั้นไว้ระหว่างส่วนจอดรถหน้าบ้านกับพื้นที่
อืม อ่า อืม
courtyard ที่อยู่ภายในบ้านแล้ว
ครับ
ก็จะไปใช้งานได้อย่างเป็นส่วนตัวเนาะ
ครับ
คนที่เดินผ่านไปผ่านมาก็มองไม่เห็นนะครับแล้วก็ส่วนที่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ยคือพื้นที่นั่งเล่นกับส่วนกินข้าวเนี่ย
อืม อืม
เขาก็จะถูกดันมาไว้ทางฝั่งหลังบ้านเน้นมุมมองไปทางส่วนหลังบ้านเป็นหลักอันนี้ก็ได้ความเป็นส่วนตัวเช่นเดียวกัน
หลังบ้าน อืม
แล้วก็ที่ชอบอีกอย่างหนึ่งเลยคือห้องนอนที่ชั้นหนึ่ง
อ่า
ตำแหน่งเขาเนี่ยค่อนข้างดีเลยคือเขาจะอยู่ในตำแหน่งที่รายล้อมไปด้วยสวนข้างบ้านอ่ะ
ครับ
คือนอกจากความเป็นส่วนตัวแล้วยังได้ความร่มรื่นด้วย
อ่า
ผมว่าถ้าไม่ทำเป็นห้องนอนนะอย่างผมเองอ่ะผมคงจะทำเป็นแบบห้องนั่งทำงานอ่ะคงเป็นห้องที่แบบทำงานไปแล้วก็มองสวนไปได้หรือบางทีเบื่อๆก็เปิดประตูห้องเนี้ยออกไปเชื่อมโยงเดินเล่นในสวนเราเองได้ด้วย
อ่า แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่อยากพูดถึงของโครงการนี้ก็คือเรื่องของส่วนกลางนะครับ
อืม
โครงการนี้มีส่วนกลางที่มีบรรยากาศร่มรื่น
อืม
ขนาดใหญ่น่าใช้งานมากๆ ซึ่งถ้าใครมาหาบ้านระดับราคาเกือบ10 ล้านหรือ10 ล้านต้นๆเนี่ยผมเชื่อว่ามันจะมีส่วนกลางที่เป็นมาตรฐานอยู่แล้วคือคลับเฮาส์กับสวนหย่อม
อืม
คือมีทุกโครงการอยู่แล้วแต่ว่าไม่ได้ทุกโครงการที่มีไซส์ใหญ่
อืม
แล้วก็ไม่ได้ทุกโครงการที่ใส่ผืนน้ำแบบนี้ไว้ให้
อ่า อ่าใช่
คือที่นี่ส่วนกลางรวมๆทั้งหมดใหญ่มาก ประมาณรวม6ไร่กว่า แล้วก็ผืนน้ำเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย เวลาที่เราขับรถผ่านเข้ามา เราเห็นน้ำหรือเรามาเดินเล่นรอบๆสวนเราเห็นน้ำมันดูสดชื่นนะฮะแล้วส่วนกลางเนี่ย
อืม อืม
ไม่ได้พูดถึงฟังก์ชันนะ ผมลองยกตัวอย่างคือผมเป็นคนหนึ่งที่มีลูกเล็ก
อ่า
แล้วคุณย่าเป็นคนเลี้ยงด้วยและอยู่ในหมู่บ้านด้วย
ครับ
ผมรู้สึกว่าบางทีคุณย่า ผู้สูงอายุเขาขับรถไม่ได้ใช่ไหมเขาอยากจะพาหลานมาเดินเล่นน่ะ
อืม เขาก็ใช้ส่วนกลางนั่นแหละ
เขาสามารถพาเดินมาใช้งานที่สวนหย่อมในโครงการแบบนี้ได้เลย
อืม
แล้วบรรยากาศมันน่าใช้งานมากๆเขาเดินจากในสวนมาเดินเล่นรอบๆน้ำเดินไปที่คลับเฮาส์เสร็จปุ๊บหลานบอกว่าอาม่าอยากว่ายน้ำอ่ะมันมีปลาโลมาด้วยคือแบบมันเป็น
ครับ อืม เออ
feel good มากๆเลยอ่ะ
ปลาวาฬหรือเปล่าพี่ปั้น
ปลาวาฬ <laughs> ขอโทษที
มีทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งลูก
มีปลาวาฬ3ตัว
น่ารักเลย
แล้วก็น่ารักดีนะครับก็เป็น
ครับ
feel ที่เรียกว่าอาจจะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการจะใช้ส่วนกลางด้วย ก็อยู่ในโครงการนี้ครับ
แล้วก็กลับมาที่ตัวบ้านผมว่ามีอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจคือบ้านที่นี่น่าจะเหมาะกับคนที่อยากแบบประหยัดเวลาในการแต่งบ้านไปได้ส่วนหนึ่งเพราะว่าเริ่มตั้งแต่สวนเลยนะสวนรอบบ้านนี่ให้มาเป็นมาตรฐานประมาณนึงอยู่แล้วปูหญ้าทำไม้แนวรั้วปลูกไม้ยืนต้นทำไม้ดอกทำทางเดินบางส่วนให้ด้วยอย่างตัวบ้านเองก็ติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยก็คือ
อืม ครับ อืม
magnetic sensor ให้ทั้งชั้น 1 ชั้น 2 ครัวก็บิวเคาน์เตอร์มาให้แล้วนะครับพร้อมกับให้ตัวเตาแก๊สกับเครื่องดูดควันมาให้ด้วยมีซิงค์ล้างจานเรียบร้อยแล้วแล้วก็มีเรื่องของคุณภาพอากาศด้วยที่ติดตั้งระบบ
ครับ อืม
Air Plus Square มาให้พร้อมกับตัวบ้านเลยนะครับคือทั้งหมดเนี้ยผมว่าประหยัดเวลาในการแต่งบ้านไปได้เยอะอย่างพี่ปั้นเคยทำบ้านมาแล้วต้องบิ้วครัวอะไรแบบนี้ต้องเสียเวลากี่เดือนตอนทำ
อืม อืม ตอนที่ทำครัว built-in ในบ้านก็น่าจะประมาณเดือนครึ่งได้
อืม ครับ
แค่เฉพาะครัวอย่างเดียวนะที่มาเฝ้าช่าง
ครับนี่คือเขาไม่ใช่แค่ครัวด้วยทำสวนทำหลายๆอย่างให้ภายในบ้านก็ประหยัดผมว่าอย่างน้อยก็2เดือนแล้วครับ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข้อมูลเจาะลึกในโครงการแบบนี้นะครับก็อย่าลืมกด subscribe รายการของพวกเราทาง YouTube รวมถึงฝากติดตามพวกเราในช่องทางอื่นๆกันด้วยครับ
ผมหรือว่าถ้ามีความคิดเห็นเกี่ยวกับโครงการนี้นะฮะก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกับพวกเราด้านล่างได้นะครับสำหรับวันนี้รายการคิดเรื่องอยู่ต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ